เฮ้ยทุกคน คิดว่า Black Clover จบแล้วเหรอ คิดว่าอาสตากลายเป็นจักรพรรดิเวทมนตรี แล้วก็จบสิ้นภารกิจเลยงั้นสิ บอกเลยว่าคุณคิดผิด มหันตภัยที่แท้จริงมันเพิ่งเริ่มต้น ที่เห็นอยู่เนี่ยมันแค่จุดเริ่มต้นของความวายป่วงเท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นหัวร้อน นี่คือช่อง Sun Judjud ที่จะมาสรุปเรื่อง นิยายซีรีส์อนิเมะทั้งของตะวันตกและตะวันออกภายใน ห้า นาที เล่าแบบโคตรสนุก โคตรฮาแถมมีมุกตลกให้ขำกลิ้ง และวันนี้เราจะมาพลิกโฉม Black Clover กันใหม่ เราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความสับสนวุ่นวายเนี้ย คุณรู้ไหมว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ปีศาจจากโลกอื่นอย่างที่คิด ไม่ใช่ลิเบะ ไม่ใช่ปีศาจตัวไหนๆที่โผล่มา แต่มันคือโคตรพีคเลย ใช่ไหมล่ะ อยากรู้แล้วล่ะสิว่าใคร นั้นตามมา ถ้าพร้อมเราก็ไปลุยกันเลย เตรียมใจไว้ให้ดีเพราะคุณกำลังจะเจอความจริงที่โคตรช็อกจำได้ไหมว่าทุกคนคิดว่าเอลฟ์เป็นศัตรู ว่าปีศาจจากโลกไตรพิพัฒน์เป็นภัยคุกคามสูงสุด แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ย้อนกลับไปตอนที่ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดี หลังจากการต่อสู้กับปีศาจที่โคตรหิน โคตรยาก ทุกคนโล่งใจ คิดว่าสันติสุขจะกลับคืนมาอัสตากับยูโนก็ยังคงแข่งขันกันเพื่อเป็นจักรพรรดิเวทมนตงต่อไปอย่างสนุกสนาน แต่ในมุมมืดของอาณาจักรที่ดูสงบสุขนั้น มีบางสิ่งบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ มันไม่ใช่พลังเวทมนตนที่เรารู้จัก ไม่ใช่ปีศาจที่มีร่างกาย แต่เป็นเชื้อบางอย่างที่กัดกินอาณาจักรจากภายใน มันเริ่มจากความไม่ไว้วางใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ระหว่างผู้คน สู่ความแตกแยกที่รุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร มาจากไหนแล้วใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง แต่ที่แน่ ๆ คือมันกำลังจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่อัสตาและเพื่อนๆสร้างมา ความจริงเริ่มเผยออกมาเมื่อจูเลียสโนวาโครโนจักรพันธ์เรศมนนท์เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาเป็นคนแรก ๆ ที่สัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่พลังเวทมนต์มันคล้ายกับคำสาปที่แพร่กระจายไปทั่วอาณา